เช่นเดียวกับโครงการงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจตำบลละ ห้า ล้านบาทของกระทรวงมหาดไทย แม้งบประมาณนี้ยังไม่ได้จัดสรรเงินไปสู่ตำบลต่างๆ แต่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสภาพัฒน์รวมทั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.ได้ออกมาเตือนแสดงถึงความไม่โปร่งใส สิ่งสำคัญทำไมจึงตั้งงบประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไว้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นถ้าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ไม่จำเป็นต้องประชาสัมพันธ์ก็ได้ หลายเรื่องนะคะที่คุณจตุพรได้มีการแสดงทัศนะเมื่อวานนี้นะคะโดยเฉพาะประเด็นที่กรณีมาตรา สิบสี่ ที่ออกคำสั่งนะคะในการคุ้มครองบุคคลแล้วก็องค์กรที่มาดูแลเกี่ยวกับจำนำข้าวและคุณจตุพรก็ยังคงมองว่าเป็นการส่งเสริมการโกงโดยที่เอาผิดไม่ได้แล้วก็คำสั่งนี้เนี่ยมีความหมายไม่ต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ผ่านมามาตรา สามร้อยเก้า นะคะที่นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่มาทำการรัฐประหารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมในปี ห้าเจ็ด ที่ผ่านมาไม่ให้มีความผิดทั้งในอดีตแล้วก็อนาคตนะคะแล้วก็การตั้งกรรมการปราบทุจริตที่ว่านี้เป็นเพียงแค่ละครปราบโกงเท่านั้นค่ะ
นะคะมาดูมุมมองของรักษาการรองโฆษกพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะคะต่อกรณีดังกล่าวนี้แหละนะคะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดค่ะก็กล่าวถึงกรณีคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญคุ้มครองและยกเว้นความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ในโครงการรับจำนำข้าวนะคะโดยบอกว่า มีเพียงนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมกับนายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ออกมาสนับสนุนให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ จัดการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์จึงขอชี้แจงว่าที่กล่าวหาว่านางสาวยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตนอกจากจะไม่เป็นความจริงแล้วยังเป็นการกล่าวหาในขณะที่คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาล และกฎหมายยังสันนิษฐานว่าทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำผิด การพิจารณาเห็นชอบขายข้าวรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ให้ความหมายครอบคลุมถึงรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานที่รับมอบหมายจากประเทศนั้นด้วยในอนุสรณ์กล่าวอีกนะคะว่าที่อ้างว่ามีการขายข้าวให้ผู้ใกล้ชิดหรือมีข้าววนอยู่ในประเทศหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่เรียกร้องเอาจากผู้ฝากเก็บข้าวเป็นข้อเท็จจริงในคดีที่ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกล่าวหา ซึ่งต้องไปพิสูจน์ในศาลจึงไม่ควรนำมาพูดข้างนอกเพราะเป็นการเสียมารยาท การออกคำสั่งของหัวหน้าคอสช.ถือเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบและขัดต่อหลักนิติธรรมเท่ากับเลือกปฏิบัติและสร้างสิ่งที่เรียกว่าสองมาตรฐานที่ทำให้สังคมไทยแตกแยกเสียเอง การที่คนของพรรคการเมืองหนึ่งเห็นดีเห็นงามเท่ากับเป็นการยอมรับทฤษฎีสมคบคิดดังนั้นเมื่อคนที่เป็นนายทำอะไรลูกน้องก็ต้องสนับสนุนแม้สิ่งนั้นจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ก็ตาม ก็ชัดเจนนะคะเนื้อหาสาระตามนี้นี่แหละค่ะก็คล้ายคลึงกันกับการที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก่อนหน้านี้
สิ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะบอกนะคะกับการใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ก็คือคุ้มครองผู้ที่เจ้าหน้าที่นะคะที่กระทำการโดยสุจริตบอกว่าไม่ได้คิดจะกลั่นแกล้งใครไม่ได้คิดจะไปรังแกใครเมื่อวานนี้อาจารย์วิษณุบอกเลยค่ะว่าถ้าอยากจะกลั่นแกล้งรังแกหรืออยากจะยึดทรัพย์เนี่ยก็ยึดไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นเหตุให้ทางคุณชวลิตวิชยสุทธิ์ค่ะรักษาการรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ก็เลยออกมาบอกค่ะว่าตามหลักของกฎหมายเนี่ยหากผู้ปฏิบัติงานสุจริต กฎหมายย่อมให้ความคุ้มครองผู้สุจริตอยู่แล้วนะคะตนเองเห็นด้วยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ระบุว่าเรื่องในอดีตเนี่ยเป็นหน้าที่ของศาลและกระบวนการยุติธรรมไม่เกี่ยวกับรัฐบาลชุดปัจจุบันและพลเอกประยุทธ์เองค่ะก็พูดชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดหลังเหตุการณ์รัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยนะคะนายกเนี่ยจะรับผิดชอบทุกเรื่องแต่เรื่องที่เกิดก่อนหน้านั้นขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมดังนั้นรัฐบาลควรรับหลักการดังกล่าวไปปฏิบัติตามที่ได้เสนอแนะเอาไว้ด้วยนะคะก็ชัดเจนทุกคำพูดนะคะสำหรับทางคุณชวลิตวิชยสุทธิ์ค่ะ
ค่ะมาดูกันที่มุมความเห็นของบรรดานักวิชาการนะคะที่มองว่าการใช้อำนาจในมาตรา สี่สิบสี่ กับโครงการจำนำข้าวเนี่ยค่ะอาจเข้าข่ายขัดหลักนิติธรรมแล้วก็ยังเป็นการปิดโอกาสในการต่อสู้ของผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยค่ะ รองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยรองอธิการบดีและคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้กล่าวถึงกรณีที่หัวหน้าคสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งคุ้มครองการบริหารจัดการข้าวคงเหลือในสต็อกรัฐบาลทั่วประเทศแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายผิดหลักนิติธรรมเพราะว่ามาตรา สี่สิบสี่ เองก็ขาดความชอบธรรมตามกฎหมายอยู่แล้วนอกจากนี้ยังขาดความชอบธรรมทางการเมืองและทำหลักการกฎหมายถดถอยและหากนำมาตรา สี่สิบสี่ มาเอื้อประโยชน์กับการดำเนินการทางปกครองเพื่อที่จะเรียกค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งเป็นภาพชัดเจนที่สะท้อนให้เห็นถึงการปิดกั้นการต่อสู้ทางกฎหมายพร้อมเสนอให้รัฐบาลดำเนินการกับคดีจำนำข้าวภายใต้กระบวนการยุติธรรมปกติที่มีการตรวจสอบถ่วงดุลและให้โอกาสผู้ที่ถูกกล่าวหาอย่างเป็นธรรมนอกจากนี้ควรที่จะดำเนินการอย่างโปร่งใสและเปิดเผยข้อมูลต่อสังคม อ่ะนี่คือมุมของนักวิชาการนะคะไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมที่ควรจะ ให้ สามารถตรวจสอบถ่วงดุลแล้วก็ให้โอกาสผู้ที่ถูกกล่าวหาในการชี้แจงนะคะแต่นี่ใช้วิธีการคุ้มครองนะคะผู้ที่จะจัดการกับคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
ส่วนผู้ที่ดูแลในเรื่องของข้าวก็ถือได้ว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนะคะในการเกี่ยวข้องกับในเรื่องของข้าวเนี่ยค่ะเป็นนายกนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเหลือเกินเกี่ยวกับการใช้อำนาจตามมาตรา สิบสี่ คือถ้าใช้ที่ในทางที่ถูกเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าใช้ในทางที่ผิดเนี่ยแล้วก็สื่อสารกันไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้นะคะมุมมองของนายมนัสกิจประเสริฐค่ะนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะที่ใช้มาตรา สิบสี่ ดำเนินการบริหารจัดการสต็อกข้าวในโกดังของรัฐบาลนะคะว่าสำหรับมาตรา สิบสี่ ที่ออกมานั้นจะเข้ามาช่วยให้การบริหารจัดการข้าวนั้นมีความรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ลดการฟ้องจากการทำงานรวมนะคะ แล้วก็ลดการฟ้องจากการทำงานรวมถึงส่งผลถึงการประชุมของคณะกรรมการนโยบายข้าวที่ในตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาที่จะระบายข้าวเกรดซีให้ได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่าจะระบายข้าวเนี่ยในรูปแบบใดจะระบายแบบทั่วไปหรือว่าจะระบายในอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะคะก็มีข้อกังวลเกี่ยวกับการใช้อำนาจดังกล่าวนะคะหากนำมาใช้ในทางที่ถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาแต่หากนำมาใช้ในทางที่ผิดสื่อสารกันไม่ถูกต้องก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามค่ะสถานการณ์ข้าวขณะนี้ถือว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่จะเป็นพระเอกแล้วก็ผลผลิตจะดีขึ้นจากที่คาดการณ์ว่าผลผลิตจะออกสู่ตลาดน้อยลงแต่ปัญหาของข้าวหอมมะลิที่ออกมาจากผู้ที่รับซื้อจนมาถึงวันส่งมอบคือราคาที่มีการแจ้งลดลงต่อเนื่องจากราคาช่วงรับส่งมอบของผู้ประกอบการก็มีความกังวลหากราคาลดลงแล้วจะผลิตทันหรือไม่ทันส่วนข้าวขาวตอนนี้ก็เริ่มมีการเก็บเกี่ยวกันบ้างแล้วนะคะก็ยังคงมีความเป็นห่วงอยู่นะคะสำหรับนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยนะคะถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ดีนะคะอย่างเช่นหลายเรื่องที่ผ่านมาก็ใช้มาตรา สิบสี่ ในการเข้ามาแก้ไขปัญหาหลายเรื่องซึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นผลที่ดีจริงๆแต่ว่ากรณีเรื่องของข้าวเนี่ยค่ะหลายคนเป็นห่วงโดยเฉพาะนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยคุณมานัสเองก็เกรงว่าถ้ามันสื่อสารกันไม่ถูกต้องเนี่ยปัญหารออยู่ข้างหน้าแน่ๆ
ปัญหาเกษตรกรที่ปลูกข้าวหรือว่าชาวนาเนี่ยนะคะอย่างที่ขึ้นหน้าหนึ่งแนวหน้าไปเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยปรากฏว่าเริ่มมีเหตุการณ์ที่จะฆ่าตัวตายแล้วนะคะหนี้รุมภัยแล้งก็มา นอกจากหนี้สินแล้วเนี่ยค่ะชาวนาผู้ปลูกข้าวเดือดร้อนถึงขั้นจะไม่มีข้าวกินซะเองคุณผู้ชมอันนี้มันไม่ได้ธรรมดาเลยนะคะสะท้อนเรื่องนี้มาจากนางลดาวัลย์วงศรีวงศ์ค่ะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานโพสต์ข้อความนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะมีข้อความบางส่วนนะคะระบุบอกว่าเป็นห่วงชาวนาในจังหวัดพะเยาที่จะอดข้าวเพราะประสบภัยแล้งอย่างรุนแรงหลายหมื่นไร่ หลังจากมีโอกาสพูดคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและเกษตรกรชาวนา เพราะว่าปีนี้ชาวนาที่จังหวัดพะเยาหลายอำเภอไม่มีข้าวบริโภคเกษตรกรทำนาข้าวเสียหายเนื่องจากไม่มีน้ำทำนารัฐบาลต้องเร่งหาทางช่วยเหลือเกษตรกรและหามาตรการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้ยังมีข้อความระบุอีกนะคะว่า ขอฝากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำมากเพราะถูกพ่อค้ากดราคาทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันราคาข้าวเปลือกข้าวเปลือกเจ้านะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือตันละ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพันแปดร้อย บาทเมื่อเทียบในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่ที่ตันละ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่วนราคาขายส่งข้าวสารขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเมื่อเทียบในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โหเดือดร้อนนะคะไม่ใช่แค่หนี้สินแล้วไม่ใช่แค่เอาข้าวไปขายแลกเงินแล้วเอาเงินมาใช้ยังชีพมาชำระหนี้ แต่นี่ถึงขั้นข้าวจะกรอกหม้อกินเองค่ะแล้วเป็นชาวนาเองด้วยไม่มีอะค่ะ สุดๆเลยนะคะ
นี่คือความเดือดร้อนของชาวนานะคะก็ยังไม่รู้ว่าคดีนี้เนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนด้วยนะคะสำหรับคดีในโครงการรับจำนำข้าวเพราะว่ามีการใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยค่ะคุ้มครองเจ้าหน้าที่แล้วก็มาอ้างนะคะว่าใช้เฉพาะผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเท่านั้นทั้งที่จริงๆเนี่ยกฎหมายเขาก็คุ้มครองสำหรับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่สุจริตอยู่แล้วนะคะทีนี้ในวงครม.ที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าทางอาจารย์วิษณุเนี่ยค่ะต้องมาชี้แจงกับทางด้านของในการประชุมครม.ซึ่งพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยขอขยายรายละเอียดให้ได้ทราบกันนิดหนึ่งนะคะโดยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมครม.นะคะโดยบอกว่าในการประชุมครม.เมื่อวานนี้ค่ะที่เลิกประชุมช้ากว่าปกติเนี่ยเนื่องจากทางอาจารย์วิษณุเนี่ยค่ะได้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีในการชี้แจงตามที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยสั่งการในเรื่องคดีความทั้งหลายที่มีส่วนสำคัญนะคะอย่างเช่นคดีที่รัฐเนี่ยเป็นจำเลยแล้วก็เป็นผู้ฟ้องจำนวน สิบสอง คดีใหญ่ซึ่งความจริงเนี่ยค่ะมีคดีมากกว่านั้นแต่ที่หยิบมา สิบสอง คดีเพราะระดับความเสียหายในคดีจำนวนพันล้านบาทและหมื่นล้านบาทจึงต้องนำมาเล่าให้ครม.เนี่ยฟังโดยในส่วนของคดีโครงการรับจำนำข้าวบอกว่าบัดนี้เนี่ยค่ะถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องอัปเดตให้ครม.เนี่ยฟังด้วย อาจารย์วิษณุก็เล่าให้ฟังค่ะว่า มีสำนวนคดีอะไรบ้างทำไมถึงใช้กฎหมายนี้ทำไมถึงไม่ใช้กฎหมายนี้โดยอาจารย์วิษณุชี้แจงครม.ในสองสำนวนนะคะคือในส่วนของสำนวนคดีอดีตนายกยิ่งลักษณ์และสำนวนคดีของทางคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และผู้ที่เกี่ยวข้องคือบริษัทเอกชนทั้งหลายซึ่งมีข้อสงสัยหลายประการที่สังคมตั้งคำถามขึ้น แล้วก็มีกลุ่มคนที่นำคำถามเหล่านี้ค่ะไปบิดเบือนให้เกิดความเข้าใจผิดในกระบวนการยุติธรรมรวมทั้งเข้าใจผิดว่ารัฐบาลและคสช.เนี่ยเร่งกลั่นแกล้งทำร้ายหรือไล่ล่าผู้ที่เป็นศัตรูในแนวความคิดทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่ซึ่งทุกคำถามที่สังคมหรือกลุ่มคนตั้งขึ้นเนี่ยมีคำตอบชัดเจนด้วยกฎหมายอยู่แล้ว นายกจึงมอบหมายให้ผมก็คือพลตรีสรรเสริญและอาจารย์วิษณุเนี่ยชี้แจงหลักการและคำถามของสังคมที่เขาตั้งประเด็นต่างๆให้ตอบซึ่งเดิมค่ะ จะแถลงเมื่อวานนี้นะคะแต่เนื่องจากมีภารกิจจำนวนมากจึงเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤศจิกายนหรือไม่ก็เป็นวันศุกร์ที่หกนะคะแต่ต้องดูว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยสะดวกวันไหน นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังได้มีการกล่าวยกตัวอย่างคำถามจากสังคมด้วยนะคะว่าเช่นคำถามว่าทำไมใช้อำนาจตามพรบว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเคยชี้แจงไปแล้วว่าเป็นกฎหมายที่ใช้มาตั้งแต่ปี สามเก้า จะพบว่าใช้กฎหมายนี้กับคดีทั้งหมดจำนวน สามพัน กว่าคดีแล้วไม่ใช่คดีจำนำข้าวคดีแรกถามว่าทำไมรัฐบาลไม่รอกระบวนการพิจารณาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก่อน ซึ่งตรงนี้มีคำตอบในตัวเลขของอายุของคดีความนะคะส่วนการออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ที่ไม่ให้เอาผิดกับข้าราชการที่ทำคดีจำนำข้าวนั้นจะเป็นการชี้แจงสรุปสุดท้ายซึ่งคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ในส่วนนี้ใช้คุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ขณะนี้ตั้งแต่คณะกรรมการนโยบายข้าวและเจ้าหน้าที่คนสุดท้ายและในบรรดาโกดังทั้งหลายมีบางโกดังเนี่ยมีข้าวเสียปนกับข้าวดีบางส่วนถามว่าถ้าจะแคะคุยดูเนี่ยจะไปจ้างใคร ทั้งมอดและฝุ่นปนเปกันไปหมดใครจะไปกล้าทำและตอนรับจำนำข้าวมาราคา หมื่นห้าพัน เนี่ยต่อตันเนี่ยตอนขายออกไปเนี่ยข้าวก็ไม่ได้มาตรฐานสนนราคาก็ต่างกันถามว่าถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีความมั่นใจแต่เขาทำด้วยความสุจริตใจจะมองว่าเขาประพฤติมิชอบหรือเปล่าดังนั้นมาตรา สี่สิบสี่ ตัวนี้จึงคุ้มครองเจ้าหน้าที่ให้เขามีความสบายใจว่าคุณทำได้ตามกฎหมายและขั้นตอน คือ คือมันก็จะเป็นการเถียงกันในข้อกฎหมายอะค่ะสิ่งที่ท่านชี้แจงมาทางด้านของทนายความอดีตนายกยิ่ง